สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Xbox at Thailand Club นะครับจะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับคลิปนี้นะครับ ในคลิปที่มีหัวข้อว่าสรุปความเคลื่อนไหว Xbox ในรอบเดือนกันยายนนะครับผม สำหรับรอบเดือนกันยายนมีอะไรน่าสนใจบ้างสำหรับวงการ Xbox นะครับผมเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันได้เลยครับผม โอเค ไป
Let's jump in.
เริ่มต้นเดือนกันยายนนะครับ ด้วยเกม Wisco นะครับ ในเดือนที่ผ่านมาเกม Wisco ได้แจก 4 เกมตามปกตินะครับ เริ่มด้วย Tom Clancy The Division นะครับผม Unravel Tale 2 นะครับ The Blob 2 แล้วก็ Armor and Dangerous นะครับผมนี่คือ The Wisco ในรอบเดือนที่ผ่านมาสำหรับ สมาชิก Xbox Live Gold และ Xbox Game Pass Ultimate นะครับผม ต่อจากเกม Wisco ก็มาถึง Game Pass Game Pass ที่เข้าใหม่สำหรับเดือนกันยายนก็คือ Resident Evil 7 World War Z Tell Me Why Chapter 2 และ Chapter 3 รวมถึง Destiny 2 ด้วยนะครับ แน่นอนครับความเคลื่อนไหว ต่อไปที่เป็น ไฮไลท์ของเดือนเลยก็คือการเปิดตัว Xbox Series S อย่างเป็นทางการในวันจำหน่ายและราคาที่ประกาศนะครับ Xbox Series S ประกาศ ราคาอยู่ที่ 299 เหรียญสหรัฐนะครับ และจะวางจำหน่ายในวันที่ 10 พฤศจิกายนพร้อม Xbox Series X ในราคา 499 เหรียญนะครับผม โอเคสำหรับ Xbox Series S นะครับ ถึงแม้ว่า จะเป็นซีรีส์รุ่นเล็ก แต่ความสามารถของ Xbox Series S นั้นไม่เล็กเลยนะครับ คุณสมบัติคร่าวๆนะครับสำหรับ Xbox Series S ก็คือ ตัว Xbox Series S เนี่ยจะมีขนาดที่เล็กกว่า Xbox Series X ประมาณ 60% นะครับผม สามารถเล่นเกมดิจิตอลได้เท่านั้นก็คือตัว Xbox Series S เนี่ยจะไม่มีช่อง Blu-ray Disc หรือ 4K UHD Disc นะครับผม แต่ว่าการรองรับความละเอียดเนี่ยตัว Series S ก็ให้ความละเอียดในการเล่นเกมได้ถึงระดับ 2K และรองรับ frame rate ได้สูงถึง 120 เฟรมอย่างแน่นอนตามคำยืนยันของทาง Microsoft และ Xbox Studio นะครับ โดยเกมที่จะ Patch Day ให้สำหรับวันที่ 10 ก็คือ Gear 5 ซึ่ง Gear 5 ยืนยันแล้วว่าจะได้ 120 เฟรมทั้งบน Series S และ Series X Xbox Series S นะครับก็ยังรองรับในระบบ DirectX Ray Tracing ด้วย มีอัตรา latency ต่ำ ถึงแม้จะให้แรมขอโทษครับ ถึงแม้จะให้SSD NVMe มา 512 แต่ทาง Microsoft นั้นก็ยืนยันว่าสามารถใช้งานได้อย่างเต็มที่ด้วยระบบพลังงานจาก Xbox Velocity Architecture ที่ทาง Microsoft ได้ผลิตขึ้นมาและพัฒนาขึ้นมา ซึ่ง Xbox Series S อาจจะ upscale ได้ถึงระดับ 4K เลยทีเดียว รวมถึงรองรับวิดีโอสตรีมมิ่งจาก Netflix หรือวิดีโอสตรีมมิ่งอื่นๆได้ที่ระดับ 4K นะครับผม โอเค นั่นก็หมายความว่าถึงแม้จะเป็นรุ่นเล็ก แต่ความสามารถก็ไม่เล็กเลย ซึ่งสำหรับคนที่ซื้อหรือกำลังจะซื้อ Xbox Series S ทาง Microsoft ก็ยืนยันว่าท่านจะได้รับประสบการณ์การเล่นเกมไม่ต่างกับ Xbox Series X ใน Generation ต่อไป และแน่นอนสิ่งที่คู่กันก็คือ Xbox Series X ตัวใหญ่กับราคา 499 เหรียญด้วยระบบความเร็วของ SSD ที่อยู่ภายในจะทำให้คุณได้เล่นเกมด้วยความเร็วราบรื่นไม่มีสะดุดที่ 4K ความละเอียด 4K 120 fps นี่คือการการันตีจาก Microsoft สำหรับ Xbox Series X ความแรงที่รออยู่ใน Next Gen และสำหรับใครที่กังวลว่าหน่วยความจำภายในของ Xbox Series X ไม่เพียงพอต่อความต้องการ ทาง Microsoft ก็มี <laughs> SSD Expansion 1 TB วางจำหน่ายในราคา 220 เหรียญแพงเหมือนกันนะครับ <laughs> และในเดือนกันยายนที่ผ่านมา Microsoft ได้แสดงฟังก์ชันที่เรียกว่า Quick Resume ซึ่งฟังก์ชัน Quick Resume บน Xbox Series X และ Xbox Series S นั่นก็คือฟังก์ชันที่จะทำให้คุณกลับมาเล่นเกมที่คุณค้างเอาไว้อยู่ ยกตัวอย่างเช่นคุณเล่นเกม Forza อยู่ แล้วคุณรู้สึกเบื่อ คุณอยากจะไปเล่นเกม Ori คุณก็แค่กด Home ที่จอย แล้วทำการเลือกเกม Ori แล้วคุณเล่นไป แล้วถ้าเกิดคุณเบื่อ คุณจะกลับมาเล่นเกม Forza คุณก็สามารถกลับมาเล่นเกม Forza ณ จุดที่คุณหยุดเล่นได้ทันที ซึ่งฟังก์ชัน Quick Resume นี้รองรับได้ถึง 5 เกมเลยทีเดียว และไม่ส่งผลต่อความลื่นไหลในการรันเกมเกมอื่นด้วย นั่นเป็นฟังก์ชันที่สุดพิเศษบน Xbox Series X และ Xbox Series S ในเดือนกันยายนที่ผ่านมายังมีอีกสิ่งหนึ่งที่ Microsoft แสดงพลังของ Xbox ให้เราได้ชมนั่นก็คือการ loading ตัวเกมจากหน้า home เข้าสู่การเล่นเกมเนี่ยใช้เวลาสั้นมากถ้าเทียบกับ Xbox One X รุ่นเก่า ซึ่งแต่ละเกมนั้นใช้เวลาต่างกันค่อนข้างมากเลยทีเดียวตามภาพที่ได้เห็น นี่คือภาพของเกม Red Dead Redemption 2 และ State of Decay รวมถึง Halo 5 และ Fallout 4 Microsoft เปิดตัว controller สีใหม่นะครับ ชื่อว่า Shock Blue นะครับ พร้อมกับเปิดเผยฟังก์ชันปุ่มแชร์บนจอย controller รุ่นใหม่ ซึ่งปุ่มแชร์นี้จะทำหน้าที่เป็นตัว Capture Card นะครับ แล้วหรืออาจจะ Capture วิดีโอด้วยนะครับ แล้วส่งภาพนี้เนี่ยเข้าสู่แอป Xbox Beta ซึ่งเราสามารถแชร์ Capture ที่เราเก็บไว้เนี่ยผ่านโซเชียลมีเดียได้มากขึ้น ถ้าเป็น Xbox One ในอดีต เราจะแชร์ได้แค่ Twitter หรือฟีดของ Xbox เอง แต่ตอนนี้เราสามารถแชร์ Capture ที่เราเก็บเอาไว้เนี่ยผ่านโซเชียลมีเดียอื่นๆได้ อาทิเช่น Facebook Instagram นะครับ WhatsApp หรือฟีด Xbox นะครับผม นี่คือฟังก์ชันใหม่ของปุ่มแชร์นะครับผม อีกสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในเดือนกันยายนถือว่าเป็นสิ่งที่สะเทือนวงการเกมทีเดียวนั่นก็คือการที่ Microsoft เข้าซื้อ ZeniMax Media ซึ่ง ZeniMax Media ก็มีสตูดิโอผลิตเกมเยอะแยะชื่อดังมากมายนะครับนั่นก็โดยเฉพาะBethesda ซึ่งถือว่าเป็นสตูดิโอที่มีชื่อเสียงมากที่สุดสตูดิโอหนึ่งนะครับผม เกมดังๆอาทิเช่น Fallout Doom The Elder Scrolls นะครับผม Wolfenstein สิ่งต่อไปที่ Microsoft ประกาศก็คือการที่ Microsoft จะ Add on EA Play เข้าสู่ Game Pass Ultimate สำหรับสมาชิก Game Pass Ultimate นะครับผม คุณจะได้รับ Add on EA Play เข้าไปเพิ่มเติมใน Game Pass Ultimate โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายจากค่าใช้จ่ายเก่านะครับสำหรับผู้ใช้บริการทั้ง 2 ซึ่ง Subscription ไปทั้ง 2 อย่างแล้วนั้น ทาง Microsoft จะทำการ คำนวณ EA Play ในอัตรา 3 เดือนต่อ Game Pass Ultimate 1 เดือน และเพิ่มเข้าไปให้กับคุณได้ใช้ส่วน Game Pass for PC จะถูกอัพราคาจาก 4.99 ไปเป็น 9.99 เหรียญเพื่อ Add on EA Play เข้าไปสู่ Game Pass for PC สำหรับ Game Pass Ultimate EA Play จะถูก Add on ในวันที่ 10 พร้อมกับเครื่องวันจำหน่าย ส่วน Game Pass for PC EA Play จะถูก Add on เข้าไปในวันที่ 29 พฤศจิกายนครับผม โอเค ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมมาจนถึงตรงนี้ นี่เป็นคลิปสรุปข่าวประจำเดือนคลิปแรกที่ผมทำ ถ้าผมทำถูกใจหรือไม่ถูกใจ หรือชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ติชมกันเข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ